สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้ยังคงอยู่ที่เฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ ของอะตอมและสมบัติของธาตุนะ มาต่อกันที่ข้อ แปด เลยค่ะ ข้อ แปด กำหนดธาตุ ห้า ธาตุนะคะ ซึ่งให้เลขอะตอมมาเป็น สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบสาม สามสิบ สามสิบหก นะคะ แล้วก็ถามว่ามีธาตุ transition ทั้งหมดกี่ธาตุ ทีเนี้ยวิธีดูอ่ะนักเรียนมันมีหลายวิธีบางคนอาจจะจำเลขอะตอมก็ได้เนาะ แต่ว่า แต่ว่า ก็ บางคนไม่ถนัดจำอ่ะ อย่างครูเนี่ยไม่ถนัดจำก็ ก็อาจจะไม่ได้จำเนาะ วิธีพิจารณาธาตุ transition โดยถ้าจะไม่ต้องจำนะคะ จะต้องจัดเรียงอิเล็กตรอนให้เป็น จัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยให้เป็น จริงๆจัดในระดับพลังงานหลักอ่ะก็ได้ ก็ ก็มีเทคนิคอยู่ แต่ว่าตรงนี้ครูขอสอนวิธีที่ ที่เป็นเหตุผลที่เป็นหลักการจริงๆละกันนะคะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนก็ต้องจัดเรียงอิเล็กตรอนของห้าธาตุนี้นะ ในระดับพลังงานย่อยนะคะ เดี๋ยวครูก็จะจัด เร็วๆนะ ครูจะจัดข้างล่างตรงนี้นะคะ ขอ ขอพื้นที่ข้อเก้านิดหน่อย นะคะ สิบสอง จัดเรียงอิเล็กตรอนก็จะได้เป็นเท่าไหร่ ได้เป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง นะคะ ยี่สิบ ก็จะจัดได้เป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง ยี่สิบสาม นะคะ ก็จะจัดได้เป็น อันเนี้ย อันเนี้ยคือ ยี่สิบ แล้วนะ ครูเริ่มรวบแล้วนะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ยี่สิบ ละ อีก สาม ก็จะเป็นตัวต่อไปก็คือ สาม ดี สาม นะคะ สามสิบ อ่ะ อันเนี้ย ยี่สิบ ละ ก็จะเป็น สาม ดี สิบ นะคะ เป็น สามสิบ ต่อไป สามสิบหก สามสิบหก ก็ตรงนี้ ปึ๊บ สาม ดี สิบ แล้วก็ต่อที่ สี่ พี หก ทีนี้วิธีพิจารณาว่าธาตุอ่ะ มันจะอยู่ตำแหน่งตรงไหน ให้พิจารณาตัว อ่า ออร์บิทัลสุดท้ายที่เราจัดเรียง สมมุติถ้าตัวเนี้ยจัดเรียงที่อยู่ที่ S S orbital แปลว่ามันจะอยู่ที่หมู่หนึ่งหมู่สอง ถ้านักเรียนจำตารางธาตุได้นะ ตารางธาตุอ่ะเดี๋ยวถ้าครูวาดตารางธาตุจะวาดเป็นแบบอย่างนี้ ปึ๊บ แบบนี้เนาะ แล้วก็มีข้างล่างเนาะ ตรงเนี้ยค่ะ ถือเป็น S orbital ตรงเนี้ยเป็น P ตรงนี้เป็น D ตรงนี้เป็น F หมายความว่าถ้าสมมุติว่า โอบังเนาะ อ่า ประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าตัวสุดท้ายมันเป็น S orbital S orbital แสดงว่าสองตัวเนี้ยค่ะ มันอยู่ใน อยู่ใน S orbital ทีเนี้ย S orbital ถ้ามีอิเล็กตรอนหนึ่งตัวคืออยู่หมู่หนึ่ง S orbital มีอิเล็กตรอนสองตัวคืออยู่หมู่สอง ตรงนี้เป็นรายละเอียด แต่ว่าให้เรารู้เฉยๆว่ามันอยู่โซนไหนก็พอ นะคะ ต่อไป ยี่สิบสาม คือ d orbital d orbital อยู่ตรงนี้ค่ะ สามสิบ d orbital คืออยู่ตรงนี้ค่ะ ส่วน สามสิบหก p orbital p orbital คืออยู่โซนนี้ โซนนี้เป็นธาตุกรุ๊ป A ธรรมดา ดังนั้นธาตุ transition จึงเป็นตัวที่จัดแล้วอยู่ใน d orbital นั่นก็คือ ยี่สิบสาม กับ สามสิบ นั่นเอง อยู่ในที่ d orbital นะคะ โอเค มีธาตุ transition ทั้งหมด สอง ธาตุ คือ ยี่สิบสาม กับ สามสิบ เพราะมี เอ่อ เพราะอยู่ใน d orbital เนาะ อิเล็กตรอนตัวสุดท้ายอยู่ใน d orbital บางคนบอกว่า แล้วถ้า แล้วถ้าหนูจำได้แบบว่า ยี่สิบ ที่ ที่แคลเซียม แล้วต่อไปก็เป็น transition ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ก็ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ได้เนาะ อันนั้นก็อาจจะต้องจำเพิ่มเข้าไปนะคะ ข้อ แปดจุดสอง ค่ะ ธาตุที่มีเลขอะตอมเท่าไหร่ ถึงจะจัดอยู่ในกลุ่มของแก๊สมีสกุล ถ้าจัดอยู่ในกลุ่มแก๊สมีสกุลแสดงว่าแก๊สมีสกุลเนี่ยคือ คือหมู่แปด ก็คืออยู่โซนนี้ ก็คือเป็น p orbital ถูกไหมคะ เป็น p orbital นั่นก็คือ สามสิบหก นั่นเองนะ สี่ พี หก แปลว่าอะไร p หนึ่งตัวอยู่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก p orbital ขออภัย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คือตรงนี้ค่ะ คือหมู่แปดพอดีนะคะ หรือถ้าใครบอกว่า แล้วถ้าหนูจัดเรียงในระดับชั้นพลังงานหลักได้ไหม สามสิบหก จัดเป็นยังไง สามสิบหก ก็จะได้เป็น สอง แปด สิบแปด ตรงนี้เท่าไหร่ ยี่สิบแปด แปด ได้ไหม อันนี้ สิบ ยี่สิบแปด สามสิบหก ได้เหมือนกัน นี่ไง คืออยู่หมู่แปด ก็คืออยู่ใน อ่า อยู่ในแก๊สเฉื่อยหรือแก๊สมีสกุลนั่นเองนะคะ ธาตุที่มีเลขอะตอม สามสิบหก นะคะ จะเป็น ธาตุที่อยู่ในกลุ่มของแก๊สมีสกุลนะคะ หรือว่าธาตุหมู่แปด ต่อไปค่ะ ข้อเก้า ข้อเก้า หมู่แปดเนี่ยบางคนเขาเรียกหมู่สิบแปดแล้วนะ คือมันเรียกได้สองแบบ ถ้าหมู่แปดก็คือบอกว่าต้อง ต้องระบุว่าหมู่ แปด เอ นะคะ ถ้าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเราก็จะเรียกว่าหมู่สิบแปดนะคะ ต่อไปข้อเก้าค่ะ จากการทดลองของมิลลิแกน พบว่าหยดน้ำมันที่ลอยนิ่งหยดหนึ่งเนี่ยมีประจุเท่ากับ สี่จุดแปด คูณสิบ ยกกำลังลบสิบเก้า คูลอมป์ หยดน้ำมันนี้มีอิเล็กตรอนเกาะอยู่เท่าไหร่ คือจากการทดลองของมิลลิแกนนะคะ เขาจะหาว่าใน ใน คือเขาจะหา เขาหาค่าประจุต่อมวลใช่ไหม แล้วเขาก็เอาไปคำนวณหามวลได้ ดังนั้นสิ่งที่เรารู้อ่ะ คือเราจะต้องรู้ว่าอิเล็กตรอนหนึ่งตัวเนี่ยมีประจุเท่าไหร่ ซึ่งของมิลลิแกนเขาก็ใช้ในการคำนวณตรงนี้นะคะ หนึ่งอิเล็กตรอนได้เป็น หนึ่งจุดหก คูณสิบ ยกกำลังลบสิบเก้า คูลอมป์ ทีเนี้ยมันเหมือนคณิตศาสตร์นิดหน่อยอ่ะ โจทย์บอกว่าไอ้น้ำมันหนึ่งหยดอ่ะมีประจุมา สี่จุดแปด คูณสิบ ยกกำลังลบสิบเก้า คูลอมป์ แสดงว่าน้ำมันหนึ่งหยดตรงเนี้ยไม่ได้มีอิเล็กตรอนตัวเดียวแน่ๆ ถูกต้องไหม เราก็จะต้องเอาไปคำนวณหาว่าหนึ่งอิเล็กตรอนนะมีอยู่เท่านี้ แล้วถ้ามันมีเท่านี้คูลอมป์อ่ะมันจะมีอิเล็กตรอนกี่ตัวนะคะ อันนี้ก็อ่ะทดแบบแบบเต็มเต็มขั้นตอนนะ ก็จะได้เป็นจำนวนอิเล็กตรอนที่เกาะอยู่ จะเท่ากับ สี่จุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบเก้า คูลอม เราก็หาตัว factor เปลี่ยนหน่วยมาคูณ ตรงนี้เราก็จัดการคูณด้วย เรารู้ว่า หนึ่ง อิเล็กตรอนเนี่ยมีประจุคือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบเก้า คูลอม คูลอม คูลอมตัดไป ตัดไป เราก็จะได้ว่า เอ่อ จำนวนอิเล็กตรอนที่เกาะอยู่อะเอามาคูณกัน เราก็จะ เอ้ย เอามา เอามา เอามาจัดการการหารกัน แล้วก็จะได้เป็นจำนวนอิเล็กตรอนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการจัดการตัวเลขธรรมดา สิบ ยกกำลังลบสิบเก้า ตัดไป ตัดไป ก็เหลือเป็น สี่จุดแปด หาร สิบหก นะคะ ก็จะได้เป็น สามจุดศูนย์ อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนก็จะได้เป็น สามจุดศูนย์ อิเล็กตรอนนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้แล้วว่ามีอิเล็กตรอนสามตัวนั่นแหละ พูดง่ายๆเป็นแบบนี้ละกันนะคะ ต่อไปที่ข้อสิบค่ะ ข้อสิบเนี่ยให้พลังงาน ionization ลำดับที่หนึ่ง หรือให้ค่า ไอ อี หนึ่งถึงสี่ มา ค่า ไอ อี คือความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนออกจากอะตอมนะคะ ในสถานะแก๊ส ดังนั้นถ้าใช้พลังงาน ถ้า ถ้า ถ้าอิเล็กตรอนมันมีแรงยึดเหนี่ยว ระหว่างตัวมันกับตัวนิวเคลียสอะน้อย พลังงานที่ใช้ก็น้อย ก็สามารถดึงออกไปได้ ทีนี้ค่า ไอ อี บอกอะไรกับเราได้บ้าง ค่า ไอ อี สามารถบอกได้ว่าธาตุนั้นอยู่หมู่อะไรนะคะ มี valence อิเล็กตรอนเท่าไหร่ แล้วก็สามารถบอกแนวโน้มตำแหน่งในตารางธาตุได้นะคะ วิธีพิจารณานะ อันดับแรกนะ ครูจะให้พวกเราเนี่ยดูธาตุทีละตัว แล้วก็ดูว่าค่า ไอ อี ช่วงไหนที่มันต่างกันมากๆ ค่า ionization ลำดับที่หนึ่ง แปลว่าดึงอิเล็กตรอนตัวที่หนึ่งออกไปใช้พลังงานเท่านี้ ionization ลำดับที่สอง แปลว่าดึงตัวที่สองออกไปใช้พลังงานเท่านี้ นักเรียนสังเกต A อันนี้ ionization หนึ่งถึงสี่ นะ ห้าร้อย สี่พันหก หกพันเก้า เก้าพันห้า ตัวแรกดึงอ่ะใช้พลังงาน ห้าร้อย พอจะดึงตัวที่สองใช้ สี่พันหก โอ้โห ดึงตัวที่สามใช้ หกพัน กว่าๆ ดึงตัวที่สี่ใช้ เก้าพัน กว่าๆ แสดงว่าระหว่างชั้นที่หนึ่ง ระหว่างตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเนี่ย มันต้องพลังงานต่างกันมากๆอ่ะ การที่มันพลังงานต่างกันมากๆเนี่ย มันแปลได้ว่าดึง ดึงตัวแรกอ่ะออกมาจากชั้นนอก พอจะดึงตัวต่อไปดึงตัวที่สองเนี่ย ต้องขยับเข้าไปชั้นในมากขึ้น ใกล้มากขึ้น มันจึง มันจึงต้องใช้แรง ต้องใช้พลังงานมากขึ้น เพราะว่ายิ่งใกล้นิวเคลียสเท่าไหร่เนี่ย นิวเคลียสก็ยิ่งดึงไว้ได้ดีนะคะ ดังนั้นตรงเนี้ยเราสามารถรู้ได้เลยว่า อ๋อ แสดงว่า A อ่ะ มี valence electron อ่ะ หนึ่งตัวนะคะ ต่อไป B เจ็ดร้อยสี่สิบ เสร็จปุ๊บมา หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เสร็จปุ๊บมา เจ็ดพัน โอ้โห อันนี้มาหมื่นนิดๆนะคะ แสดงว่าอันเนี้ยน่าจะดึงสองตัวแล้วถึงจะสลับดึงเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง มองภาพออกไหม สมมุติมันเป็นแบบนี้นะ อ่ะ สมมติครูวาดแบบนี้แล้วกัน ตัวแรก อ่ะ สมมุติดึงตัวแรกออกไป ดึงตัวแรกออกไป ฟืบ แล้วจะดึงตัวต่อไปอะค่ะ มันต้องแบบถัดเข้ามาในชั้นต่อไปอะ นักเรียนนึกออกไหม พอเวลา เดี๋ยวก่อนนะสอง สี่ หกพอเวลาต้องถัดเข้ามาดึงในชั้นต่อไปตรงเนี้ย มันก็คือใกล้นิวเคลียสมากขึ้นซึ่งนิวเคลียสตรงเนี้ยมันคอยมันคอยดึงอิเล็กตรอนที่อยู่รอบๆอยู่อะดังนั้นพลังงานระหว่างชั้นนี้กับชั้นถัดเข้าไปเนี่ยจะใช้พลังงานต่างกันเยอะมาก นะคะก็เลยทำให้เราได้ข้อมูลตรงนี้มา ข้อ C ค่ะ ข้อ C เป็นเก้าร้อย เก้าร้อยเสร็จปุ๊บเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ตรงนี้มันใช้เซนได้เลยนักเรียนมันไม่ได้มีหลักการว่าต้องห่างกันเท่าไหร่นะดูว่าช่วงไหนในช่วงแปดตัวแรกเนี่ยช่วงไหนห่างกันมากที่สุดนะคะโอเคไหม เก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งหมื่นสี่พัน สองหมื่นหนึ่งพัน โอ้โหอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะถูกปะ เก้าร้อยกับ หนึ่งพันแปดร้อย ก็ห่างกัน พัน สองพัน ถูกปะเสร็จปุ๊บไป หมื่นสี่พัน อ่ะโอ้โหห่างกันหมื่นกว่าๆอันนี้ก็ สองตัวนะแล้วก็ถึงหลุดเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง D ห้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันแปดร้อย สองพันเจ็ดร้อย แล้วก็ หมื่นหนึ่งพัน หมื่นสองพัน อันนี้ห้า หกร้อย พันกว่าๆ สองพันกว่าๆแล้วก็ หมื่นสองพัน แสดงว่าตรงนี้คือช่วงที่มันต่างกันมากๆเขาถามว่าธาตุใดมีแนวโน้มสูงสุดที่จะเกิดไอออนเป็นประจุบวกหนึ่ง ประจุบวกหนึ่งหมายความว่ามันกำลังจะพร้อมที่จะเสียอิเล็กตรอนหนึ่งตัวเพื่อให้ตัวมันเสถียรมากขึ้นตัวมันเสถียรแปลว่าถ้ามันเสียอิเล็กตรอนหนึ่งตัวปุ๊บอิเล็กตรอนวงนอกของมันอ่ะจะกลายเป็นแปดตัวทันทีซึ่งนักเรียนก็ลองพิจารณาว่าสี่ตัวเนี้ยตัวไหนที่มันโดนดึงอิเล็กตรอนออกไปหนึ่งตัวแล้วมันจะต้องกลายเป็นชั้นถัดไป ซึ่งชั้นถัดไปคือชั้นที่อยู่ข้างในนะซึ่งมีอิเล็กตรอนอ่ะแปดตัวมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนแปดตัว อยู่ใน สภาวะที่เสถียร ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบเป็นข้อ ธาตุ A ถูกไหมธาตุ A เพราะว่าอะไรอีกรอบนะเพราะว่าพอเวลามันโดนดึงออกไปแล้วปุ๊บอะมันโดนดึงตัวนี้ออกไปอะ มันค่าพลังงานน้อยสุดใช่ไหมแสดงว่าเวลามันจะดึงตัวที่สองอะมันต้องเข้ามาดึงตัวนี้ พอมันมาดึงตัวนี้หมายความว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนชั้นนอกสุดอะมีอยู่หนึ่งตัวซึ่งหนึ่งตัวตรงนี้มันพร้อมที่จะเสียอิเล็กตรอนออกไปอยู่แล้วพร้อมที่จะให้อิเล็กตรอนออกไป พอเมื่อไหร่ก็ตามที่มันให้อิเล็กตรอนตัวนี้ออกไป อิเล็กตรอนชั้นนอกสุดจะกลายเป็นวงแปดตัวตรงนี้แทนซึ่งมีอิเล็กตรอนแปดตัวนะคะเขาจะเรียกว่าครบออกเตตหรือว่าเสถียรซึ่งธาตุชอบนั่นเอง นะคะ สิบจุดสอง ค่ะธาตุใดน่าจะมีจำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากันอันนี้เราดูมาแล้วนะคะเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากันก็คือดึงไปเท่านี้ตัวแล้วก็ข้ามชั้นเข้าไปแสดงว่าอิเล็กตรอนวงนอกเนี่ยมีจำนวนเท่านั้นตัวดูจากที่เราทดกันไว้ก็จะได้เป็น B กับ C มีสองตัวนั่นเองเนี่ยเจ็ด เจ็ดร้อย พันห้าไป เจ็ดพัน ไปหมื่นนิดๆ เก้าร้อย พันแปด ไป หมื่นห้า ไป สองหมื่นหนึ่ง แบบนี้ นะคะก็จะได้เป็น B กับ C นะคะโอเคจบที่ข้อสิบนะคะแล้วเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะคะข้อต่อไปนะมาต่อคลิปหน้านะคะทำมาล่วงหน้าด้วยจะดีมากๆเลยนะคะถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แนะนำเพื่อนมาดูนะคะแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้อยากให้ครูทำคลิปแบบไหนนะคะเดี๋ยวครูจัดให้นะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย